ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ คุณแม่ เป็นไงงวดว่าหันถูกบ่
แม่นเจอูบ่ ว่างหันเว้าตรงๆเด้อเจอูออกจากโรงพยาบาลมานอนมันกลับบ้านบ่ได้นะคะก็เลยนอนโรงงานได้อยู่ก็200คูณ200ตัวเดียวแขนๆ1221นะคะ
ป๊าด
อันมื้อ
เป็นหยังค่ะคือได้นอนโรงพยาบาล
อันเป็นกระดูกทับเส้นแม่เจอูบ่ค่อยสำบายหลังๆมานี่จักเป็นหยังค่ะบัดนี้
เอ้า
กินยาฉีดยาให้นอนบ่ได้เนาะค่ะเนาะมานอนอยู่โรงงานกับหมาน่ะค่ะ อันนี้ตี 3มา12 21 12 21ผู้ชายตัวดำใหญ่เด้ค่ะมายืนอยู่ในห้องน่ะค่ะ
ค่ะ
แม่บ้านก็เลยนอนบ่ได้นะคะก็เลยฮ้องขึ้นว่ามันก็ตกนะ เนี่ยส่ำนั้นล่ะค่ะยาวเลยบ่นอนอีกเลยค่ะย้านไหมค่ะ
เสียงผู้หญิงผู้ชาย
ถูกมื้อ ผู้ชายค่ะผู้ชายแต่คล้ายเป็นหนึ่งเด็กน้อยผู้หนึ่งเป็น คนแก่ผู้หนึ่งนะคะเถียงกันนะคะ
บ่
ผู้หนึ่งว่า21ผู้ว่า12 21 12อยู่หลายเที่ยแม่บ้านก็สูนไหมค่ะก็เลยฮ้องขึ้นนะคะมันก็โตเดียวกันนั่นล่ะสิไปบอกว่าปภไปบอกผอผิดคนละ20,000 30,000ถือบักหลายจริงๆตัวเดียวแขนๆนี่ค่ะ
บ่ บ่ได้ลงคลิปบ่
อันบ่ทันได้ลงคลิปเด้อค่ะ แต่มันบ่เข้าแล้วก็เลยบ่อยาก เลยบ่นั่นล่ะค่ะเลยบ่เอาลงนะคะ
โอ้ อืม
แต่ว่ามันบ่เข้าเลขฝันไหมค่ะ วันที่15วันลอยกระทงนะคะ
ค่ะ
วันพระเนาะมันก็ฝันวันพระพอดีพอดีก็เลยว่าโอ้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าฐานเอ้ยลูกขออาศัยนอนจักคืนให้เด้อลูกกลับบ้านบ่ได้ขับรถบ่ได้ คันแน่จริงอีหลีน่ะมาบอกเลขโลดเดี๋ยว สิทำบุญไปให้ดอกก็ว่าจั่งซี้อีหลีล่ะค่ะก่อนนอนน่ะค่ะ
บ่
วันนี้ได้เรื่องเลยค่ะได้เรื่องคืนนั้นเลยค่ะ <laughs> แต่ว่างวดนี้ก็ฝันว่าที่ค่ะโทรอันหานนทิยาเพิ่นบ่ทนโทรมาจังซี่แหมค่ะก็เลยบ่เป็นหยังดอกเพิ่นบ่อยากเอาติจังซี้เนาะ
อ๋อค่ะ แต่ว่าเจ้อู้น่ะยากยากนำเกี่ยวข้าวโอ๊ยบัดนี้ข้าวขึ้นเล้าแล้วโล่งแล้วค่ะ
แม่นอยู่ค่ะผู้ใดก็ยากเกี่ยวข้าวสร้างก็ลาไปเกี่ยวข้าวหลายคนสร้างเดือนหนึ่งค่ะ
อืมเกี่ยวข้าว บ่ได้ลงคลิปมาหลายงวดแล้วเดะเพราะว่ายากแหม
แต่ว่า ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้คันบ่เข้านี่เซาให้ซั่นล่ะว่าสิเว้าแบบว่าหั่นล่ะค่ะเจอูโทรมาพอดีนี่ค่ะฝันเห็นยายทวดอะค่ะ
บ่ ฝันอยู่ไสนี่ฝันนอนอยู่ไส
อันที่ว่าออก12นอนอยู่โรงงานนี่ค่ะนอนอยู่บริษัทนี่ค่ะ
บ่ไอ้ที่ว่าฝันใหม่นี่แหม
อ๋อฝันใหม่อะมันนี่ย้ายไปอยู่บ้านแล้วดิค่ะบ่ได้อยู่หอดิค่ะย้ายไปได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้ค่ะ
ขี่รถเที่ยวเอาอะค่ะไปกลับประมาณ28โล
ค่ะ โอ้หายแล้วบ่ค่ะหายแล้วบ่
อันคล้ายๆว่าคันมาอยู่บ้านเช่ามันก็อยู่ตัวคนเดียวเนาะค่ะเนาะมันก็บ่มี
ค่ะ
ผู้ใดคันเป็นตายมามันก็บ่มีผู้ใดเห็นซี้นะ ก็เลยคิด
<chuckles> อ้าวพี่น้องบ่ได้อยู่หั้นบ่
โอ๊ย บ่ค่ะเพิ่นไปอยู่หม้องอื่นก็คล้ายว่าเพิ่นได้ครอบครัวแล้วเพิ่นก็ไปอยู่บ้านอื่นซี้แหมค่ะคนหมู่บ้านซี้แหมค่ะ
โอ้
จ้างเขากวาดเรือน
ก็เลยอยู่หั้นผู้เดียวบ่ค่ะ
แม่นค่ะ แต่ว่าเมื่อคืน
โอ้บัดนี้ฝันว่าจั่งใดน้อ
ฝันกับเกี่ยวกับยายทวดนี่ค่ะ
โอ้เมื่อคืนนี่บ่เดี๋ยวนี้
แม่นค่ะเมื่อคืนค่ะเมื่อคืนมันมานี่ค่ะมันเป็นวันโกนบ่ค่ะวันโกนนี่เนาะเจ้อุ๊
อุ้ยคือบ่รู้จักพระจักโกนเนาะบัดนี้มื้อนี้วันโกนติ
เมื่อคืนนี่ค่ะมันมาจากตี 2 ค่ะ
โอ้มื้อนี้วันพระบ่นี่น่ะ
บ่แน่ใจค่ะเพราะท่านเบิ่งปฏิทินอยู่ค่ะแต่ว่ามันฝันเมื่อคืนไหมคะ
โอ้ค่ะ
ค่ะฝันว่ายายทวดอันเพิ่นมานั่งผิงไฟเนาะค่ะเนาะมานั่งผิงไฟ
ค่ะ
ยายทวดเพิ่นก็อายุเพิ่นก็หลายอยู่เดะค่ะ106ปีเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมานั่งไฟเพิ่นเลยจกเงินนั่นอยู่นมเพิ่นให้นะคะผู้เฒ่าโบราณเนาะจกเงินให้
ค่ะ
เอาเงินไปซื้อเลขพะนะ
อ้าว
จกให้504บาทเด้ค่ะ504บาท
อ้าว
จกเงินให้มีแบงค์500กับเงินอีก4บาทก็เลยว่าเอาไปซื้อเลข โอ้ยยายจักสิซื้อตัวใดดอกบ่ถือจักเที่ยแล้วว่าจั่งซี้เพิ่นชี้ใส่บ้านเลขที่เพิ่นบ่ค่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นนั่น90ไหมค่ะ
ค่ะ
มีแค่นั้นแหละค่ะตัวเดียวแขนๆนี่แหละค่ะ
อ้าวเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นบ่รึจั่งใด
เพิ่นเอาเงินให้ อันจกเงินให้เพิ่นว่าเอามีส่ำนี้ล่ะมันอยากได้ เลขติ เพิ่นอยากเลขหยังเด้เพิ่นชี้ใส่บ้านเลขที่เพิ่นมาค่ะ90ไหมค่ะ
โอ้คุณยายน่ะเนาะยายทวดน่ะนะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะเพิ่นจกเงินให้504บาทมันมีแบงค์500กับเงินอีก4บาทเหรียญกลมๆใหญ่ๆไหมค่ะสมัย แต่กี้นะคะ
ค่ะ
เรือหงส์อันใหญ่ๆไหมคะเอามีส่ำนี้ล่ะยายมีส่ำนี้ล่ะมานั่งผิงไฟหนาวหนาวเพิ่นอันว่าเอาเงินหม้องนี้ไปซื้อเลขพะนะโอ้ยเจ้าซื้อตัวใดดอกบ่ได้เลขดอกยายเพิ่นชี้ใส่อั่น บ้านเลขที่เพิ่นมาค่ะ
ค่ะ
9ตัวเดียวค่ะ แต่ว่าเอาเงินให้ 504บาทแม่น
90 เนาะ เอาเงินให้104บาทโอ้504บาทติ
504บาทแต่ว่าอายุเพิ่นอายุหลายอยู่เดะค่ะ106ปี
ค่ะ 106ปีแต่ว่าส่วนใหญ่มันบ่ออกอายุเดะหรือออกอายุอยู่หนิ
จักค่ะแต่ว่ามันน่าสิเป็น0660คิดว่านะคะ
โอ้บ่
เพราะว่าบ้านเลขที่มันก็90ใช่ไหมคะอาจสิ
ค่ะ
เพิ่งฝันเมื่อคืนมันมานี่ล่ะค่ะโทรไปหาเพิ่นเพิ่นก็บ่โทรกลับก็เลยโอ้บ่ลงก็ได้บ่เพิ่นบ่เอาที่จังซี้แหมค่ะก็เลยว่าสิย่างหนีเจ๊โทรมาพอดีจ้ะ
เพิ่น ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีแค่นี้ล่ะค่ะ
ก็
เอาเงินให้504 บาท
เอาเงินให้504บาทเอาไปซื้อเลขเด้อติ
ค่ะอันเอามีส่ำนี้ล่ะเอาไปซื้อเลขเด้อโอ้ยจักเลขตัวใดบุได้ซื้อตัวใดจังซี้ก็เลยชี้ใส่บ้านเลขที่เพิ่นว่าค่ะ90
ยายทวดบ่ชี้ใส่
แม่นค่ะยายทวดค่ะ
90ติ
แม่นค่ะอายุเพิ่นก็106นะคะตอนเพิ่นนั่นเอาไปเผานะคะ
ติ ค่ะ
คันตัดเล่น
อายุยายทวดเนาะ
ค่ะคันตัดเล่นเอาก็แล้วแต่เพิ่นค่ะแต่ว่ามีส่ำนี้ค่ะเจ้อุ๊บ่มีหลายหางแต่ว่าให้เพิ่นตัดเอาโลดจ้ะเพิ่นได้
ค่ะ อายุยายทวด
จ้ะ106ปี คันบ่เข้างวดนี้สิเซาให้เลยค่ะแต่ว่าเลขซองมันมาสามหางเด้อค่ะท่านได้บอกเลขซองมาอันนี้เลขซองต่างหากเด้อซองกัมพูชาเลยค่ะ
งวดว่างหันเข้าบ่ค่ะ
งวดว่างหันมันบ่เข้าค่ะ
อ๋อ
มันแล้วแต่
ค่ะ
แล้วแต่
บ้านเลขที่ก็คือเลข90เนาะบ้านเลขที่90เนาะ
มันเกี่ยวกับเขา แม่นค่ะ90ตัวเดียว
ค่ะ90 60 เนาะ
ค่ะ จ้ะ
ก็คล้ายๆกันอยู่เนาะ วันนี้ 60ให้เขียนลงบ่
แม่นค่ะ บ่ค่ะให้เพิ่นอะไรคันเพิ่นอยากตัดให้เพิ่นตัดเองโลดจ้ะเพราะว่ามันสิหลายหางสินะจ้ะ
อ๋อ
ก็เป็นอายุเพิ่นนะจ้ะเนาะ106ปี เพิ่นเอาเงินให้504บาท
16 ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นชี้ใส่บ้านเลขที่เพิ่นไหมค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขกัมพูชาต่างหากเด้อค่ะบอกว่าเกี่ยวกับเลขฝันแม่บ้านค่ะนี่ค่ะมาแล้วค่ะ
ค่ะ
สิเว้าเลยเด้อว่าคันงวดนี้บ่เข้าสิเซาโทรหาทุกคนทุกคนสิบ่ให้นี่งวดสุดท้ายคัน
โอ้ยมันก็บ่เข้าซุงวดล่ะเนาะ
บ่เข้า บ่รู้จักค่ะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าตั้งป่วยมานี่มันคล้ายๆว่าเลขมันก็ คือว่าเนาะคันมาได้12บางหันนะคะตัวเดียวแข็งๆอันเลขซองกัมพูชามันก็มี62ค่ะ
ค่ะ งวดว่างหันบ่
บ่งวดนี้สินี่ค่ะที่เขาให้มานี่ค่ะ
โอ้ วันนี้มีตัวใดแหน่เกาะ
มี62
ตัวใดอีก
72 52ค่ะสาม
อ๋อหลักหน่วยเป็น2เนาะ
ค่ะมีแต่
แต่ว่าบ่เข้ามาหลายงวดแล้วเดะเนาะกัมพูชาเนาะ
นี่ค่ะ แต่อันที่ว่า62ได้อยู่ค่ะถ้า 62ที่ว่า92มันออกกันช่วง
โอ้บ่ โอ้ตั้งแต่พู้นเนาะแต่ว่าบัดนี้มันบ่เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
92น่ะ จ้ะ แม่นอันนี้
ค่ะ อู้
เจงวดสุดท้าย
บ่ได้โทรไปเนาะเพราะว่ายากแหมบ่ได้ลงคลิปเลย
จ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะจิ๋วมันก็แล้วแต่
เออ FC ก็บอกอยู่ให้ตามให้แหน่ให้ตามให้แหน่นี่เพิ่นก็บอกให้ตามให้ล่ะนี่ก็เลย ตามแหน่เด้อว่าซั่นอู้ยบัดเจ้อุ๊บ่โทรไปเนาะตัวเดียวแค้นๆเลยเนาะ
จ้ะ นี่แหละ งวดนี้คันบ่เข้าสิเซาโทรหาทุกคนเลยค่ะสิว่าบ่ลงนะคะสิปฏิญาณตนกับของอะค่ะ
ฮ้วยอย่าเซา
อันนี้ 62
มันก็เป็น <laughs> มันก็บ่ถูกซุงวดล่ะเนาะแต่ว่าแต่เก่านี่คันเคยถูกมันสิถูกติดๆๆๆกันโลดเดะเนาะ
62 252 เลยค่ะ แต่ เลขฝันค่ะ ก็เขาเรียกฝันตัวเดียวไหมคะแปลกมากเลยนะคะ
อือ
มื้อวันลอยกระทงเลยค่ะ
หามีผู้มาบอกอีกเนาะบ่มานอนอีกบ่โรงงานน่ะ
อันมันบ่ได้ป่วยได้ไข้มันก็บ่ได้นอนค่ะมันกินยามันหลับเลยค่ะมันสิไข้มันสิสะลึมสะลือเขาบ่ให้ขับรถไหมค่ะก็เลยนอนขอนอน
ก็เลยนอนอยู่ไอ้หม้องที่อยู่หม้องทำงานนี่บ่ค่ะ
แม่นค่ะกับหมาค่ะ
โอ๊ยมานอนอีกแหน่เปยง
เออมันนอนบ่ได้ค่ะมัน บ่ได้สำบายมันแบบว่ามันดีหลงค่ะ
บ่ บ่
ไอ้นั่นก็
ก็ตั้งใจมานอนขอโชคขอลาภนำเพิ่นแหม คือตรงโพดแท้ซั่นเด้
แม่น แบบว่าเถียงกันคักๆ จนแม่บ้านสูนเลย ก็เลยฮ้องขึ้น มันโตเดียวกันนั่นนะ จั่งซี้นะ จั่งซี้นะ หมาก็
ฮ้องในฝันบ่ ฮ้องอีหลี
ฮ้องอีหลีค่ะ ฮ้องอีหลี
โอ้ ฮ้องอีหลี
ค่ะ เพราะว่ามันเถียงกันบ่ลงแหมค่ะ อันนี้อยากไล่เนี่ย ก็อยากคล้ายๆ ว่าสินอนก็บ่ได้นอน ก็เลยฮ้องขึ้นแฮงๆ ว่า มันโตเดียวกันนั่นล่ะ หมามันก็ตกใจ หมาก็แล่นหนีจ้ะ ตี 3 ก็นอน
โอ้ยเนาะ
แต่แม่ รปภ. มันก็เปิดไฟให้อยู่จ้ะ แต่ว่ามันกินยาแล้วมันก็นอนหลับแหมค่ะ ได้ 200 คูณ 200 รปภ. ก็สิคนละ 20,000 ผอ. ก็ 20,000 คนละหลายอยู่เดะค่ะ โตเดียวแหมค่ะโตเดียว
เนาะ ค่ะ ก็เลขตัวเดียวเนาะ
แม่นค่ะ มันเถียงกันบ่ลงก็เลยสูน ก็เลย
โอ้ย ด่าให้ มานอนอีกแหน่ มานอนขอโชคขอลาภนำเพิ่นอีกแหน่จักเทื่อแหน่
เพิ่นก็บ่ให้นอนง่ายๆ เด้ค่ะ เพราะว่ามันน่ะมันสุดวิสัยอีหลีเนาะค่ะ ออกจากโรงพยาบาลมา
โอ้ ก็เลยขออนุญาตเพิ่นบ่
แม่นค่ะ ก็เลยว่าขับรถบ่ได้อีหลี เพราะมันหลายโล มันมืด ค่ำมืดปืดตาแล้ว
โอ้ย หลายอยู่เด้ 20 กว่าโลบ่ไกลเด้อ
8 โลค่ะ ก็เลยว่ามันสิง่วงตลอดแหมค่ะ ขอนอนจักคืนเด้อ เพราะว่ายามต่อมาก็สิพักผ่อนดอกจั่งซี้จ้ะ เพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยัง
เฮาก็ยังบ่ค่อยดีเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ เลขเจ๊อูไป 62 72 52 จ้ะ
ค่ะ
มีสามหางตัวนั้นนะคะ
ค่ะ เอาสรุปเนาะ สรุปฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ แม่บ้าน isusu 1 ธันวาคม 67 เนาะ
ค่ะ
มี 504 แล้วก็ 90 เนาะ
ค่ะ
ค่ะ อายุคุณยายทวด 106 ปีเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ กะ แม่บ้านมักตัวใดคะเนี่ย
อันที่ว่าของยายบ่ค่ะ
ค่ะ
มักอัน คันตัดเด้อ คันสิว่ายายเอาเงินให้ 504 บาทเนาะ
ค่ะ
คันแม่บ้านก็สิ 5040 นะคะ
โอ้ มักตัวนี้
แม่นค่ะ แม่น เพราะว่ามันต้องตัดอยู่แล้วนะคะ คันสิว่าคันแบบว่าบ่อยากให้ตัดดอก มันสิหลายตัว ให้เขาตัดเองแล้วแต่เพิ่นสิเอาจังซี้นะคะ
อ๋อ ให้เพิ่นตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
ค่ะ ค่ะ
มันสิหลายตัว
เอา
แต่ว่าเลขสองมีแค่สาม
ค่ะ ส่วนเลขกัมพูชาก็มี 526272 เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
สามหางจ้ะ คันบ่เข้างวดนี้นี่คือจำไว้เลย สิบ่ให้อีกเลย เพราะว่า
ให้แน่ เนาะ บางเทื่อมันก็บ่เข้า บางเทื่อมันก็เข้า เห็นบ่ล่ะ บ่เข้ามาแค่งวดสองงวดก็เข้าเป๊ะตรงๆ เลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอให้หาย หายแล้วไป
อันกันได้หายได้สองมื้อสามมื้อแล้วค่ะ
โอ้ แต่ว่าบ่ทันดีปานใดบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ สำหรับเนี่ย ใกล้แล้วเนาะ ใกล้ปีใหม่แล้ว หนาวบ่อยู่พุ้น
อันบ่หนาวปานใดเด้ค่ะ จริงมันเป็นร้อนๆ
โอ้ บ่ อยู่พี้ลมเป็นตาหน่ายแหมค่ะ
บ่ปานใดแหมค่ะ
เอา ค่ะ ขอให้ร่างกายแข็งแรงเนาะ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า